วันนี้จะมาตัดทรง man bun skin fade ให้ดูโดยใช้เทคนิค
โดย
fade ครอบจักรวาลดีมากๆนะครับเนี่ยผม
สวัสดี
Super Kimz ไมเคิลอ่ะเฮ้ยแรกทำการขึ้นกรอบทรงด้วยหวีที่จริงไม่ต้องก็ได้มาดแสดงมันออกบ้าจริง
อันดับ อัน แต่
ๆ เลยเชียวทำการไกด์จุดเริ่มต้นของ fade เก็บตอผมด้วยเครื่องโกนแล้วเบอร์หนึ่งปรับฟันแบบนี้ประพฤติไถขึ้นไปให้สุดกรอบทรงปฏิบัติรอบหัวเลยนะครับน้องๆแล้วโยกฟันขึ้นมาแบบนี้กลายเป็นเบอร์หนึ่งธรรมดาปฏิบัติไถครึ่งของกรอบทรงก็พอครับน้องๆไถขอบล่างสุดได้
และ เสร็จ ประ ปฏิ เสร็จ จะ ปฏิ และ
ศูนย์จุดห้า ซูมให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ยมาถึงจุดนี้บางหัวก็จะมีขอบบางหัวก็จะไม่มีนะครับน้องๆต้องมาไล่เชื่อมให้เนียนด้วยฟัน
ส่วน ก็
fade นะครับเนี่ยรายละเอียดกรอบด้านบนด้วยหวีขาว
เก็บ
และนี่ก็เป็นขั้นตอนเชื่อมให้เนียนด้วยฟัน
ขาว
fade เฮ้ยหาขั้วมึงเอ้ยไผสิมาก่อนมาหลังบ่สำคัญ
เฮ้ย ไป
แต่อย่ามาพร้อมกันไอซีเกม
แต่ เฮ้ย
แค่นี้ก็จะได้ fade จับๆแล้วครับน้องๆ และในส่วนของการแต่งเคราจะแยกอีกคลิปนะครับเนี่ย
และ
และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้
และ ทรง
man bun skin fade จับๆพืชด้วยเทคนิค
ประ
fade ครอบจักรวาลหนึ่งช่องทางติดตามพี่อยู่บนโปรไฟล์นะจ๊ะคนสวย
อีกหนึ่ง ไม่ได้รุนสักที